อ่าวันนี้ เป็นอีกวันที่เราจะมาให้ อาหาร สุนัขที่สวนนะคะ ก่อนที่เราจะคลุกเคล้า ข้าวกับกับข้าวเข้าด้วยกันเนี่ยจะใส่ไคโตซานค่ะเป็นน้ำสีชมพูนะทุกคน ใส่ลงไปหนึ่งฝาค่ะ หนึ่งฝา อึบ ฉลากออกแล้วนะ ใส่ทุกวันค่ะทุกคนหมาเราจะแข็งแรง จะแข็งแรงที่แน่ๆคือไม่ต้องไปหาหมอบ่อยไม่ป่วย ปุกกี้ถอยไปลูก เขาจะสดใสร่าเริงนะคะ หมาใครใครก็รักเนาะ จะเป็น ไก่นะคะ บด สับละเอียดนะทุกคน เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวเหนียวไป ทำอย่างนี้นะคะ เนาะ มีความสุขมาก มาที่นี่เลี้ยงมาสามปีแล้วทุกคน ไม่เคยได้พาไปหาหมอ คือมันดีตรงนี้แหละ หมาเราจะได้แบบไม่ป่วยไม่ตุยนะคะอายุยืนยาวอยู่เป็นเพื่อนเราไปนานๆ เนาะ สำหรับใครที่เลี้ยงหมาเยอะๆนะคะแล้วก็คนที่รักหมารักแมวตัวนี้นะคะไคโตซานเนี่ยจะสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรกับคนและสิ่งแวดล้อมไม่มีอันตรายนะคะสามารถผสมคลุกเคล้าเข้ากับอาหารให้สัตว์หรือว่าให้ปลาอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่า โอ้เหงื่อ เมื่อกี้เล็กไป ตัดต้นไม้มา อ่าอาหารปลาอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นเม็ดนะทุกคนก็ใช้ไคโตซานนะคะผสมน้ำนิดหน่อยเนาะเพื่อว่า อ่ามันจะได้ละลายลงในน้ำแล้วก็สามารถเอาอาหารเม็ดนะคลุกเคล้านะคะเทลงไปผสมน้ำนิดหน่อยหนึ่งฝาเนาะ ต่อหนึ่งครั้งเวลาเราจะให้อาหารปลานะคะคลุกเคล้าใส่อาหารคืออาหารเม็ดของปลามันจะละลายช้าแล้วก็ทำให้ปลาโตไวแข็งแรงปลาทุกชนิดนะทุกคนใครจะเลี้ยงปลาขายหรือปลาสวยงามเนี่ยก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็อาหารแมวก็ใส่คลุกเคล้าได้เขาจะแข็งแรงไม่ป่วย แมวนะคะ สัตว์ทุกอย่างอ่ะคนที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย เลี้ยงปู ใส่ได้หมด ส่วน จะใส่ใน เอ่อ น้ำให้สัตว์กินก็ได้ ทุกวันนะคะ มันเป็นสูตรเข้มข้นนะใส่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้ที่บ้านด้วย ปุกกี้ปุกกี้อย่าเพิ่งโลกรอ รอ ค่ะ อยากให้ใช้นะทุกคนดีจริงค่ะอันนี้เล็กมาบอกเคล็ดลับนะคะ คือใส่ได้ทุกวัน ใส่ได้ทุกวัน แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูน้องหมา ตัวอ้วนมาก ตัวอ้วนแข็งแรงเป็นหมาบ้านนะคะ หมาบ้านๆเลย ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะ เนี่ยค่ะ รอกินหมาบ้านๆเลยค่ะ นี่ หมาบ้านๆเลย นี่ก็ปุ๊กกี้ค่ะ แข็งแรง มีสนาม มีอะไรนะคะ อันนี้คืออยู่สวน นี่ตัวนี้เลย ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะคะ ปกติแล้วพวกอาหารเสริมพวกนี้จะมีกลิ่นแล้วหมาจะไม่กิน แต่อันนี้คือโอ้หมดหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ทุกคน นี่ไอติมสามตัวค่ะ โอเค แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า